สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับ คนที่ชื่นชอบ มอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าๆ อาจจะไม่เก่ามากแต่ก็เก่าพอตัวนะครับวัยรุ่นยุค เก้าสิบ วันนี้ผม อยากจะมารีวิวนะครับเพราะว่าเห็นว่ามีรถ ที่ สวยๆมีอยู่หลายคันด้วยกันก็เลยอยากจะให้รับชมวันนี้ ต้องบอกว่ารถที่เข้ามาใหม่ยังไม่มีนะครับก็มีแค่ เอ็น เอส อาร์ ฝั่งขวามือของท่านผู้ชมที่ ยังไม่มีเจ้าของนะครับนอกนั้นก็ถูกจับจองกันหมดแล้วนะครับใครที่สนใจมอเตอร์ไซค์ยุค เก้าสิบ หรือรถเก่ารถใหม่อะไรก็แล้วแต่ มีทั้งขายแล้วก็รับซื้อใครอยากจะขายทักทายเข้ามาถูกใจตกลงราคากันได้ปิดพร้อมปิดให้อย่างแน่นอนส่วนมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆก็รับเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เวฟ รถ automatic อะไรต่างๆพวกนี้นะครับรับหมดเลยสนใจอยากจะขายทักทายมาพร้อมปิดให้อย่างแน่นอนวันนี้มีรถสวยๆหลายคันอ่ะก่อนอื่นเลยพิกัด หลายๆท่านชอบถาม รวมไปถึงถามราคารถด้วยทั้งๆที่ก็รีวิวบอกไปแล้วว่าราคารถแต่ละคันเท่าไหร่ <laughs> พิกัดนะครับอยู่ถนนพุทธมณฑลสายสามบางแคกรุงเทพนะครับก็อยู่ตรงติดแยกแยกไฟแดงนะครับตรงข้ามกับโรงเรียนสารศาสตร์อยู่เยื้องๆหน่อยนะครับร้านอยู่ซ้ายมือนะครับโอ้โห คันนี้ครับท่านผู้ชมเก็บงานจนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ตูดมดมาผมบอกเลยว่าโคตรหล่อเลยแล้วก็เป็นรถที่สวยมากๆนะครับสวยจริงๆแล้วคันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ ติดจองไว้แล้วนะครับบอกว่าวันอาทิตย์จะมาเอาติดจองไว้ก็ confirm ว่ายังไงก็มาแน่นอนนะครับเพราะว่ารถคันนี้มีคนให้ความสนใจหลายคนแล้วก็พร้อมจะปิดด้วยนะครับแต่ว่าก็ติดจองไปแล้วแล้วก็บอกจะมาโอเคจะมาก็มาครับ ก็เก็บงานไว้รอแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้มาฟังเสียงกันนิดนึงมาฟังเสียงกันอีกรอบอันนี้ก็เป็นตำนานยุค เก้าสิบ อีกคันหนึ่งที่ ใครหลายๆคนอยากเป็นเจ้าของแต่ว่ากระแสอาจจะไม่ได้แรงเหมือนกับ พวกอะไรนะ รถบิดติดมือมาก ผมบอกเลยว่า คนที่ได้ไปนะครับ คนที่ได้รถคันนี้ไป ผมบอกโคตรโชคดีเลย เพราะว่ารถ เจ้าของรถเขาทำเครื่องมาดีมากนะครับ แล้วก็ของแต่งนี้ก็คือแบบโอ้โหเบรกผม ไม่รู้ดิ ไปเบรกนะครับ เบรกแบบคือแบบแค่แตะนิ้วเดียวนะครับ อยู่มากนะครับ อยู่แบบสุดยอดเลย แล้วก็คาบูแท้นะครับ ท่อแดง แล้วก็พิเศษที่ผมอยากจะรีวิววันนี้ก็คือเนี่ยครับ พอใส่ตูดมดแล้วเออมันสวยดีว่ะ มาดูมุมนี้ดิ ดูฝั่งนี้นะครับ มันดูแบบเป็นแบบ Racing Sport นะครับ มองผิวๆนี่ก็นึกว่า ที แอล พัน <laughs> เพราะว่าตูดมันเป็นเหมือนคล้ายๆ ตูดเป็ดเหมือนกันนะครับ ก็เอามารีวิวให้ดูครับ อันนี้ก็เป็นรถที่เพิ่งเก็บงานเสร็จไปนะครับ zx หนึ่งร้อยห้าสิบ สวยๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ นัดเจอกันวันอาทิตย์ก็ อย่าผิดนัดแล้วกันนะครับ <laughs> นะครับ คันนี้หล่อจริงๆนะครับ อ่ะ ส่วน TZR คันนี้ ก็หล่อไม่แพ้กัน หล่อแบบสไตล์เดิมๆ คันนี้ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็เนี่ยครับ ด้านหน้าก็เก็บงานให้แล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็บอกว่าเดี๋ยวอยากจะทำเพิ่ม ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำดีหรือไม่ดี อันนี้ก็รอให้ตัดสินใจ ลูกค้าโอนตังเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอมารับ ตัวหรือว่าอาจจะให้บิวเพิ่มก็เดี๋ยวดูแลต่อไปให้นะครับสำหรับ TZR คันนี้ ส่วน เอ็น เอส อาร์ คันนี้ เอ่อใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะครับ ใครที่สนใจคันนี้เป็นรถบิวใหม่ทั้งคันนะครับ แต่ว่าก็มีตำหนินิดหน่อยทั่วๆไปนะครับ เพราะว่ารถใช้งานมาได้สักประมาณ สอง เดือนละ ใครที่สนใจ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ อาร์ ดับเบิลยู คันนี้นะครับ ก็เป็นรถที่ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องเดิม เสื้อยังไม่ตีปอกด้วยนะครับ แล้วก็โครง powder coat นะครับ เก็บงานโครงเรียบร้อยแล้วนะครับ โครงโช้ค สวิงอาร์ม ล้อ นะครับ แล้วก็มีอะไหล่รายการเบิกอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับสำหรับ เอ็น เอส อาร์ คันนี้เอกสารครบภาษีขาดเกิน ท่านใดที่สนใจนะครับ สนใจลดได้นะครับ สนใจลดราคาได้ทักทายกันเข้ามา เพราะว่าอยากจะขายจริงๆสำหรับรถคันนี้ อ่ะส-สนใจทักเข้ามานะครับ เอ็น เอส อาร์ คันนี้นะครับ ขายไม่แพงครับ ส่วนราคา ส่วนราคาที่เปิดไว้ สี่หมื่นเก้าพัน ต่อรองได้ครับ ผมบอกเลยว่าต่อรองได้ ส่วนจะได้เท่าไหร่นี่ก็เดี๋ยวโทรมาคุยครับ ถ้าชอบจริงก็โทรมาคุยขอรายละเอียดกัน นะ แล้วก็มี โอ้ นี่รถอะไรทำไมมันสวยจังเลย โอ้ย เสร็จทันวันอาทิตย์นี้ใช่ไหม ทันไหม
ทันครับ
ช่างบอกว่าทัน ทันก็ต้องทัน เพราะว่าวันอาทิตย์นี้ลูกค้าบอกจะเข้ามารับรถ <laughs> อันนี้เป็น เอส อี ปี เก้าแปด นะครับ ก็ถูกปั้นมาอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ บิ้วใหม่ทั้งคัน อัตลักษณ์ความเดิมก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับสำหรับ Serpico แล้วก็วันนี้ก็ใช้เวลาในการไล่คาบูอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ช่างกำลังจะเคลือบเงาด้วยสเปรย์ไหนขอดูสเปรย์หน่อยดิโอ้โหทำไมแบบพ่นไปแล้วแล้วมันเงาขนาดนี้นี่ อันนี้ก็ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อผมได้นะครับ เพราะว่าผมก็จำหน่ายอยู่นะครับ กระป๋องละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ รวมส่งให้ด้วยนะครับ สั่งกี่กระป๋องก็จัดส่งนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ สั่งเป็นลังก็ได้นะครับ ยกลังก็ได้ โอ้โห เงาขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เล่นแบบว่ายังกระอาบไปเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี อันนี้ก็ปิด ไม่ใช่ปิดสิ ลูกค้าสั่งบิว เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันหน่อย อ่า นี่นี่รถนี่ไม่ต้องเอาไป test เครื่องแล้วนะ ฉีดสเปรย์ฉ่ำขนาดนี้ เดี๋ยวมันเลอะ <laughs> โอเค หลายรายการเลยที่เบิกเข้ามานะครับสำหรับ Serpico คันนี้ สวยๆเลยครับ เอ สตาร์ทฟังเสียงได้ไหมอ่ะอ่ะขอขอขอฟังเสียงเซอร์คันนี้หน่อยอันนิดนึงอันนิดนึง เออ ระวังด้วยนะ เพราะว่ารถมันอยู่บน stand ปิดไฟเลี้ยวไว้หน่อย อ่ะเดี๋ยวช่วยจับไว้ เดี๋ยวร่วง โอ้โห เสียงใสมาก โอ้โห ว้าย บาดใจ บาดใจ เรียบร้อย โอ้โห นี่แหละครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับ ถามว่าทำสวยไหมก็สวยครับ ก็พอทำได้นะครับ เพราะว่าก็มือใหม่หัดปั้นครับ <laughs> นะครับ ก็ยังไงก็ใครที่ชอบ ใครที่อยากจะให้ทำรถ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น Serpico เอส อี มีเจ้าของแล้วนะครับ อ่ะ มาอีกคันนึงแล้วท่านผู้ชม คันนี้นี่ก็เป็นเจ้าของเดียวกันกับเซอร์คันเมื่อกี้แหละ เอาออกมา warm เอาออกมาอุ่นเครื่องให้ฟังเสียงกัน อันนี้ก็เป็น เอส อี เก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็เป็น เอส อี เก้าสิบสอง แท้ๆตรงรุ่น เสื้อยังไม่ปอกอีกต่างหาก โว้ แม่เจ้า อันนี้ก็เป็นผลงานการบิ้วของช่างเสนอนะครับ ทำออกมาได้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรถที่บิ้วใหม่ทั้งคันเช่นเดียวกัน สไตล์เดิมๆครับคันนี้ โอ้ย โอ้เห็นแล้วขนลุกเลย อากาศมันเย็น <laughs> สวยมาก ยังไงใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ก็ได้นำรถ แบบสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ ติดตามรับชมกันนะครับ เผื่อแบบใครที่แบบคิดถึงความหลังเนาะแล้วก็ได้มาดูนี่รู้สึกแล้วมีความสุข ผมก็มีความสุขเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าได้ เอ่อเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเอ่อมาปลุกกระแสนะครับรถสองจังหวะนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้มีแค่สองจังหวะนะครับ มีสี่จังหวะผมก็มีบิ๊กไบค์ผมก็มีนะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจแบบไหนรุ่นไหนก็ทักทายได้นะครับอ่าแล้วก็มีอันนี้ก็เป็นของ เอฟ ซี นะครับ พี่ตุ๊กติ๊กนะครับ เอามาให้เก็บงานนะครับหล่อๆสองคันเลยบอกว่าอยากจะได้แบบ แบบเจ๋งๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ ตอนนี้ก็ รอจังหวะรอโอกาสที่จะขึ้นงานให้ให้กับพี่เขาด้วยนะครับสำหรับสองคันนี้โอ้วันนี้รถเยอะจริงๆรถเยอะมาก นี่ แซด เอ็กซ์ คันนี้ก็เอาออกมา maintenance นะครับ เอาออกมาไล่เช็คแล้วก็ตรวจเช็คนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะประประกบเข้าไปนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นการเร่งรีบอะไร เพราะว่าเป็นรถของตัวเอง แซด เอ็กซ์ เก้า อาร์ อันนี้ก็จะขายเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดราคาขายแบบถูกๆเลยคันใครที่สนใจก็ก็เตรียมไว้เลยนะครับ เตรียมตังค์ไว้เลยครับ ขายถูกๆเลย ราคาไม่ข้ามแสน บอกเลยว่า แซด เอ็กซ์ เก้า อาร์ คันนี้ราคาไม่ข้ามแสน สนใจทักทายมาได้นี่ผมให้ดูข้างในเลย ราคาไม่ข้ามแสนนะครับ แซด เอ็กซ์ คันนี้ รถสี่สูบนะครับ เก้าร้อยซีซีนะครับ โช้คโอลิงนะครับ ท่อ Akrapovic อันนี้ก็เอาไปลงสนามมาแล้วนะครับ ไม่เคยล้มด้วยนะครับ รถเก็บสภาพมาแล้วสวยมาก ราคาไม่ข้ามแสนนะครับ รอติดตามได้เลย นะ โอ้ ช่างผมนี่ อะไรจะเงาขนาดนั้นนี่ สวยขนาด สวยมาก ยังกะรถป้ายแดงเลย โอ้ย ไม่ธรรมดา ก็พอทำได้ครับ <laughs> อย่างที่บอก อาจจะไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องยอมรับว่ามันคือรถที่เราบิ้วขึ้นมานะครับ ไม่ใช่แบบรถที่ออกมาจากโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่ามันคงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมทำอย่างเต็มร้อยนะครับ ทำให้เต็มร้อยจริงๆ ทำด้วยใจครับ ส่วนกำไรนี่บอกเลยว่าเอาไว้ทีหลัง เพราะว่ารถคันนี้นี่ บิ้วใหม่ทั้งคัน แล้วก็เสื้อเบิกด้วย ข้างในเครื่องเบิกใหม่หมดเลย แล้วก็ท่อนี่ก็คือ น้องๆเบิกเลยครับ ตัวท่อ งบประมาณแสนหนึ่งก็ ก็ถามว่า ทำทำไม ราคานี้เพราะว่า แต่ว่าก็เราก็ทำเพื่อชื่อเสียง แล้วก็เป็นเครดิตของตัวเราด้วยนะครับ โอกาสข้างหน้าอาจจะได้แบบเปิดสำนักเหมือนระดับ ตำนานยุค เก้าสิบ อย่างหลายๆท่านที่เขา ประสบผลสำเร็จมาแล้วนะครับ <laughs> โอเค อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยวันนี้เอารถสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากๆเลยวันนี้พามาชมรถสวยๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ